ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านตาเสร็จ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านตาเสร็จ หมู่ที่ 6 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ บ้านตาเสร็จ หมู่ที่ 6 ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขุนหาญ และภาคีเครือข่าย ดำเนินการขับเคลื่อน พร้อมน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร รอบ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 และขยายผลกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2566 ภายใต้แนวคิดจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อน ตามแนวทาง 6 กระบวนงานดังนี้ 1. ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง 2. ผู้นำต้องทำก่อน 3. นักพัฒนา 3 ประสาน 4. ประสานกลไกการขับเคลื่อนการปฏิบัติการ 5. ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน 6. ทักษะชีวิตใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น และ 7. ถอดรหัสการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน โดยบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย นำโดยนายพรชัยวงศ์งาม นายอำเภอขุนหาญ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ท้องที่ท้องถิ่น โรงเรียนในพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในตำบลบักดอง พร้อมกันที่จะร่วมดูแลรักษา ร่วมรับผลประโยชน์ แบ่งปันผลผลิต เพื่อบริโภคในชุมชน มุ่งเป้าเสริมสร้างความสามัคคี สร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว มีอาหารปลอดภัยบริโภค และเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ซึ่งกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านตาเสร็จ ได้ร่วมกันปลูกผักสวนครัว ไม้ผล ในถนนกลางหมู่บ้าน ระยะทาง 500 เมตร ซึ่งเป็นถนนสาธารณะที่เชื่อมระหว่าง บ้านหนองบุเรนกับบ้านตำหนักไทร และบ้านบักดอง พัฒนา โดยปกติมีผู้สัญจรไปมาเป็นประจำ โดยได้ดำเนินการปลูกกล้วย ดอกแค มะละกอ ขี้เหล็ก มะม่วง มะนาว พร้อมด้วยพืชผัก อันได้แก่ ขิง ข่า ตะไคร้ ทั้งนี้นายทรงศักดิ์รุ่งคำผู้ใหญ่บ้านตาเสร็จ และพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตาเสร็จ ได้สร้างข้อตกลงร่วมกันที่จะช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ให้เติบโตและเกิดผลผลิตให้ลูกหลาน ประชาชนในหมู่บ้าน หรือผู้ที่สัญจรผ่านไปมาได้ร่วมเก็บผลผลิต แบ่งปัน แบ่งกิน แบ่งใช้ และพร้อมที่จะขยายผลไปยังวัด ราชการ โรงเรียน ตามหลักบวร เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
หมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านตาเสร็จหมู่ที่ 6 ตำบลผักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เฮ้